เฮ้ ใกล้จะเลือกตั้งแล้วนะ คิดออกกันแล้วยังว่าจะเลือกพรรคไหน ถ้ายังคิดไม่ออก จืดมีตัวอย่างนโยบายของพรรคดังๆ 3 พรรคมาให้ดู เริ่มที่พรรคเพื่อไทย หัวหน้าพรรคคือนายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ นโยบายแรกที่พูดกันเยอะคือ รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย
Wow.
แนวคิดคือ ลดค่าเดินทางของคนทำงาน ขึ้นรถไฟฟ้าได้โดยไม่ต้องกังวลว่าเปลี่ยนสายแล้วจะโดนบวกเพิ่ม นโยบายที่ 2 ประกันกำไรสินค้าเกษตร 30%คือถ้าราคาพืชผลตก รัฐเข้ามาช่วยพยุง ไม่ให้เกษตรกรทำงานทั้งปี แต่สุดท้ายขาดทุน และนโยบายสุดท้าย พักหนี้ฟื้นชีวิตเกษตรกร เบรกภาระหนี้ไว้ก่อน ให้คนมีเวลาตั้งหลัก แล้วค่อยกลับมาทำมาหากินต่อได้
Wow.
ต่อมาคือพรรคประชาชน หัวหน้าพรรคคือนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือนายเท้งที่พวกคุณรู้จักนั่นแหละ นโยบายแรก ยกระดับธุรกิจไทยด้วยดิจิทัลและ AI โฟกัสช่วย SME ไทย ให้ใช้เทคโนโลยีมาลดต้นทุน และสู้กับทุนใหญ่หรือแพลตฟอร์มต่างชาติได้
Wow.
นโยบายที่ 2 ฟื้นฟูการท่องเที่ยวเจาะกลุ่มรายได้สูง ไม่ได้เน้นแค่จำนวนนักท่องเที่ยว แต่เน้นคนที่ใช้จ่ายจริง และกระจายรายได้ไปเมืองรอง และนโยบายที่ 3 แก้คอร์รัปชันเชิงระบบ ใช้เทคโนโลยี เปิดข้อมูล ตรวจสอบง่าย ลดช่องโหว่การโกงในระบบราชการ สุดท้ายคือพรรคภูมิใจไทย หัวหน้าพรรคคือนายอนุทินชาญวีรกูล หรือว่าเสี่ยหนู นโยบายหลักยังเป็นเรื่องการท่องเที่ยว ตั้งเป้าสร้างรายได้ สร้างงานให้ชุมชนอยู่ได้ตลอดปี
Wow.
อีกเรื่องคือ Land Bridge อ่าวไทยอันดามัน เชื่อมสองฝั่งทะเล ยกระดับโลจิสติก ดันประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาค และนโยบาย รถเมล์ไฟฟ้า ค่าโดยสารเข้าถึงได้ เปลี่ยนรถเก่าเป็นรถไฟฟ้า ลดฝุ่น PM 2.5 พร้อมลดภาระค่าเดินทางของประชาชน ทั้งหมดที่พูดมา จืดไม่ได้บอกนะว่าใครดีที่สุด แค่วางนโยบายให้เห็นชัดๆ ถูกใจใคร คุณเลือกคนนั้น อย่าเลือกเพราะกระแส เลือกเพราะคุณคิดว่าใช่ ประเทศจะไปทางไหน อยู่ที่มือคุณนะ